เป็นยังไง ลูกจะต้องออกจากอก
จริงๆผัดกะเพรามันเข้าตาเนาะ
คืออะไรจะร้องไห้เหรอ
ก็
เฮ้ยหลายอารมณ์อ่ะ
ถ้าถามเรื่องนี้ก็มีความรู้สึกว่าใจหายเขาเคยอยู่บ้านเราทุกวันแต่นะวันหนึ่ง
แต่เราไม่เคยอยู่บ้าน
ไม่อยู่บ้านแต่ก็อุ่นใจว่าทุกครั้งที่มาแล้วจะจะเปิดห้องนอนว่าถ้าห้องนอนแก๊กอย่างเงี้ยจะมีความรู้สึกเขาไปไหนแต่ทุกครั้งจะเข้าไปว่าอุ๊ยเขาอยู่บ้านเขาออกไปก็คือใจหายแต่ออกไปแล้วดีใจก็คือมีคนดูแลแทนเราถึงเวลาแล้วก็ต้องเป็นชีวิตส่วนตัวถามว่ารู้สึกยังไงละลายแต่ละลายแบบทั้งดีใจและเสียใจแต่ความดีใจมากกว่าเพราะเขาได้ไปอยู่กับคนที่เขารักและคนนั้นก็สามารถดูแลเขาได้
มีอะไรแนะนำลูกก่อนที่จะแต่งงานออกไปไหม
ก็ที่แม่สอนหนูมาตั้งแต่เด็กใช่ค่ะที่แม่สอนหนูมาตั้งแต่เด็กและทุกอย่างในชีวิตไม่ว่าจะเป็นความอดทนไม่ว่าจะเป็นการดูแลตัวเองให้สวยงามแม่เคยบอกหนูว่าเราได้ผู้ชายจนเราดูแลเขาเราได้ผู้ชายมีเงินเราไม่ต้องขอเงินเขาแต่เราทำมาหากินให้เป็นแล้วเรามีเงินทองของเราไว้เราไม่รู้เหตุการณ์ข้างหน้าทุกเรื่องที่ทำให้ไม่สบายใจแม่บอกเลยว่าการมีชีวิตคู่ต้องอดทนถ้าเราอะไปกันได้หรืออะไรกันได้ความรักมันจะเป็นสิ่งที่สวยงามมากและแม่คิดว่าหนูได้พบรักที่ดีแล้วอย่าตะกิด
นั่นน้ำมันนะ แม่ ไม่ทางดูร้องไห้สองคน ก็คือให้อดทน
เพราะอันนี้มันรู้อดทน
ชีวิตไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์อะไร ไม่ว่าจะแต่งงานหรือว่าจะเกิดเหตุการณ์ใดๆก็ตามในชีวิตให้อดทน แล้วก็
ใช่
ให้ใช้ชีวิตกับใครสักคนหนึ่งที่เราเลือกใช้ชีวิตแล้วก็คือแบ่งคนละครึ่งไม่ใช่ว่าเอาของเขาอย่างเดียวหรือว่าเป็นฝ่ายรับหรือเป็นฝ่ายให้แค่คนเดียว นั่นคือสรุปสั้นๆจากใจความแล้ว